อากาศร้อนๆนะครับ ก็ต้องลงน้ำนะฮะ ตอนนี้เวลาก็สามโมงกว่าแล้วนะครับ ขอเวลาสักสองชั่วโมง นะครับ แน่นอนนะฮะ ฉมวกคู่ใจนะครับ สวิมาหกสิบห้าเซนนะครับ โอเคนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตาม อ๊อฟ Diving ด้วยนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมายิงปลาหมอตาลนะครับ หรือว่าหมอช้างเหยียบนะฮะ หรือว่าหมอตะกับนะฮะ ก็เรียก ได้หลายภาษานะครับ วันก่อนก็เคยมาครั้งนึงฮะ นี่ก็อยู่แถวบึงหงนะครับ ตรงนี้ปลาหมอตาลตัวใหญ่ๆนะครับที่นี้ เดี๋ยวลองดูนะฮะ วันนี้จะได้สักกี่ตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใต้น้ำ
โอ้พายุมาเลยเพื่อนๆเอ้ย
ครับ ตอนนี้ก็พายุมาอย่างหนักเลยนะครับ แต่ผมอยู่ใต้น้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวฟ้านะครับ สังเกตนะฮะ น้ำก็พอเห็นนะครับ วันนี้นะฮะ ดำยิงหมอตาลหรือหมอตะกับอย่างเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ดำแล้วก็นอนรอนิ่งๆนะฮะ สังเกตนะครับ มันเริ่มมาแล้วนะครับ มาเป็นฝูงเลยนะครับ นี่ผมทำภาพช้าๆไว้ ฝูงนี้น่าจะสิบกว่าตัวนะครับ ไม่รู้จะเลือกยิงตัวไหนนะฮะ อ่านะครับ ก็พยายามมองแล้วก็หาตัวใหญ่ๆนะครับ มันจะเป็นจ่าฝูงของมันนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ผมเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ นี่นี่จ้องเข้าไปนะฮะ ซัดไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ครับ ตอนนี้ก็ปลดปลาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เก็บปลาหมอตาลแล้ววันนี้นะครับ ก็ใส่ลูกดอกแล้วก็ลุยกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ สังเกตเวลาการยิงหมอตาลสำหรับผมนะฮะ ผมจะอยู่นิ่งๆนะฮะ แม้กระทั่งการเคลื่อนไหวเราเวลาเราเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ แค่ผิดสังเกตนิดเดียวปั๊บเนี่ย มันก็กระพือไปเลยนะฮะ แล้วสักพักเข้ามาใหม่นี่ซัดไปอีกตัวแล้วนะครับผมตรงนี้ ไซส์สวยๆนะครับ ตรงนี้ฝ่ามือกลางเลยนะครับ
โอ้ยฝนก็ตกหนักพี่น้อง <laughs> ยอด
ครับ ตอนนี้ข้างบนฝนก็ตกนะฮะ เมื่อกี้เสียงฟ้าร้อง โอ้โห อย่างแรงเลยนะครับ น่ากลัวมากๆเลยนะฮะ เอาปลดปลาเสร็จนะเพื่อนๆก็ลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้นะฮะ ผมเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ ตอนนี้ สังเกตนะฮะ จะนิ่งที่สุดเลยนะครับ แล้วก็มันก็สงสัยนะฮะ แล้วก็ สังเกตตัวบนนะฮะ มันจะวิ่งเข้ามาเลยนะครับ แต่เราต้องเลือกยิงเอาตัวใหญ่ๆนะครับ เห็นนะฮะ เห็นเป้าหมายแล้วก็จ้องแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ช้าๆเลยเห็นไหมเพื่อนตัวใหญ่เลยตัวนี้นะ ไปอีกแล้วนะครับผมนะฮะ ยังไงก็อยู่ไม่เหลือนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวใหญ่มากนะฮะ หมายนี้นะครับ บางตัวก็ เจ็ดแปด ขีดนะ ผมเคยได้นะครับ
น้ำ ไม่ยอมบินเลย
ผมสังเกตนะครับ ถ้ามีนกกระน้ำอยู่จุดไหนนะครับ แสดงจุดนั้นก็มีปลานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ลุยกันต่อไปนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นป่าบัวอย่างหนามากๆเลยนะครับ แล้วก็มีต้นไมยราบยักษ์ด้วยนะครับ ที่ล้มอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็เห็นเป้าหมายแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ พยายามจ้องไปนะฮะ ต้องนิ่งๆจริงๆปลาหมอตาลนี่นะซัดไปอีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตัวสวยๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีไข่ด้วยนะครับ ครับปลาหมอตาลนะครับ ทำเมนูอะไรอร่อยนะครับ เพื่อนๆก็แนะนำมาบอกกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ไซส์สวยอีกแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ปลดปลาเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ลุยกันต่อนะครับ เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจกันไปนะฮะ ทั้งเพื่อนๆสายดำสายล่าสายลุยด้วยกันนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็นอนรอนิ่งๆนะครับ พยายามมองซ้ายมองขวานะครับ แต่ดูจังหวะนี้นะฮะ เห็นตัวปลาแล้วนะครับตรงนี้นะฮะ ซัดไปอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ ส่วนมากจะเป็นปลาหมอตาลนะฮะ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่อีกนะครับ นี่ ฝ่ามือกลางเลยนะครับ ไซส์สวยๆนะครับเพื่อนๆ ครับข้างบนฝนก็ตกนะครับ นะฮะ ข้างล่างก็ลุยกันไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ปลดปลาเสร็จนะฮะ เข้าลูกดอกแล้วก็ดำลุยต่อไปนะครับ ดูจังหวะนี้นะฮะ ผมเจอหลุมปลานิลใหญ่อยู่ครับ แต่ว่ามองอยู่ด้านด้านฝ่ามือนะครับ ดำไปประมาณสามอึดนะฮะ จ้องอยู่ที่หลุมมันแหละครับ สักพักหนึ่งนะฮะ มันก็เข้ามาจริงๆนะ ข้างหน้านะฮะ เนี่ยนะครับ เห็นผมแล้วก็วิ่งหนี ผมซัดดักหน้าเลยนะ นะฮะ ไม่พลาดเลยนะครับ นานๆนะครับ ได้เจอปลานิลที่ใหญ่ๆ ตัวนี้ตัวโลกว่าเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็หมายหมายทางด้านนี้ปลานิลจะน้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวสวยอยู่นะครับ
โอ้ย ไดโลตัวนี้เพื่อน <laughs> ยอดยอด
ครับก็ลุยกันต่อนะครับเพื่อนๆนะครับปลดปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูจังหวะนี้นะครับ ผมจ้องแต่ปลาหมอตาลนะฮะเพราะปลาพวกนี้มันอยู่ติดพื้นจริงๆนะหันไปดูฝ่ามือทางด้านบนนะฮะเจอไอโดนะฮะตัวนี้ห้าโลบวกนะฮะ จังหวะเจอปั๊บมันเริ่ม ถอยหลังแล้วฮะใส่เกียร์ถอยหลังนะครับแล้วก็ถอยไปเรื่อยๆ ครับก็ขึ้นจากบ่อแล้วนะฮะตอนนี้ก็หกโมงเลยนะครับ โอ้รอยาวเลยวันนี้นะฮะสามชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ ผลลัพธ์นี่ นี่นะครับ ได้ปลานิลตวง อันนี้ก็โลกว่านะครับ หมอตาลนะฮะไซส์สวยๆนะครับ ห้าตัวหกตัวนะฮะ เมื่อกี้เจอโดใหญ่ตัวน่าจะไซส์ห้าบวกนะครับ มัวแต่เล็งหมอตาลอยู่ไอโดอยู่บนหัวนะฮะมันก็ถอยหลังหายไปเลยนะครับ นิดหน่อยก็ได้กับข้าวแล้วนะฮะ โอเคนะฮะก็ฝากติดตาม อ๊อฟ Diving ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะฮะโอ้ลุยฝนเลยวันนี้นะฮะ ดำน้ำ ข้างบนก็ฝนตกทั้งพายุทั้งฟ้าผ่าน่ากลัว <laughs> จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวไว้ติดตามกันคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ